ไว้พร้อมกับให้กัปตันแจ็คสเปโร่ทำการเป่าคาถานะโมนุ่มหนึบ หือกลิ่นชัดเจน จากนั้นก็เริ่มทำการติดตั้งโช้คอัพสตาร์ปักเกียวตัวใหม่ ใช้เวลาเพียงไม่นาน โช้คอัพคู่หน้าพร้อมปีกนกปรับองศา และโช้คอัพคู่หลังก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาก็ทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อย พร้อมกับยกล้อใส่เข้าที่ตัวรถ พร้อมกับการเช็ดยางให้เรียบแปะหลังจากนั้นก็นำรถลงมาวัด fitment แล้วถ้าทรงถูกใจแล้วก็ทำการขันปอล้อให้เรียบร้อยครับ จบขั้นตอนสุดท้ายด้วยการเป่าคาถาของช่างโนนะโมนุ่มหนึบแคล้วคลาดปลอดภัยเพียง ทาง Racetec ก็ขอติดสติ๊กเกอร์ไว้สักนิดหนึ่ง หลังจากนั้นก็นำรถไปตั้งศูนย์ล้อให้เรียบร้อยครับแต่เหมือนฝนจะตกแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยพวก โอเค ก็ถ่ายตอนฝนตกมานี่แหละสำหรับ MU-X คันนี้ทรงหล่อเหมือนเดิมแต่ขับ firm เหมือนเดิม 100%ชอบ feeling แบบไหนก็สามารถปรับหนืดหา feeling ของตัวเองได้เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาช่วงล่างเข้ามาได้เลยครับ แจ้งว่าตามมาจากคลิปวิดีโอทาง Racetec ก็รับของแถมไปเลยครับร้านเรามีบริการล้อท่อโหลดเบรกฟิล์มกรองแสงเคลือบแก้วเซรามิกรวมถึง remap ฮอนด้า